เกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมนทันติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทา กรรมังปเนเตเตปทากินาปทากินานิกัตตวานารพันตเตปทากิเนชยันโต โพธิยาโมเลสังกยานังนันเทวัตโน เอวัตวาเวชย
โอเอชยาสุชยมังคะ
เลอปลาชิตบัลลังเก สีเสปทเวป คะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทันติสุนัต ตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโห โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจาก
รมัง
ปทากินังปทากินัง
มโน
กรรมังปเน
เหตปทากินา
นิกัตตวานารพันตเตปทากิเน
ชยันโต
ทิยามัวเล
นางนานเดวัตโนเอวังตวังเวชโย เอชยาสุชยมังคะเล
อปลาชิต
ปันลังเก
เส
ปะทเวโปคะเลอภิเสเก
สัพพพุทธานังอาคาปะ
โตปะโมตันเตสุนาคาตัง
สุมังคลังสุปปาตังสุโห
ติตังสุขโนสุโมโหโตจะโสเยทังพระ
มจาเรสวัฏกินังกายกรรมังวาจา ปะทาขินังปะทาขินัง
มโนกัมมังปะเนเทเตปะทา
ปะทาขินานิกัตตวานรพันตเทปะทาขิเนชยันโตโพธิยา มัวเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังเวชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตาบาลังเกสีเสปะทวิ
คะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง
อาคาปะโตปะโมนทันติสุนา สุมังคลังสุปภาตาสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุเย
ทา
พระมจาริสุปทา
เยนังกายกรรมังวาจากรรมังวาทา
ขินังปะ
ทาเกนังมโนกัมมังปะเนเทเตปะทาเกนา
ปะทาขินานิกัตต
วานารพันตเตปะทาขิเนทยันโต
เลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังเวชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตาบาลาเกสีเสปทวิ
ป
คะเลอภิเสเกสัมมาพุทธานังอาคาปะโตปะมนทันเตสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตาสุขันโนสุโมโหโต พระมจาริสุปทาขีนังกายกรรม
มังวาจากรรมังปะทาขินัง
ปะทา
เกนังมโนกัมมังปะเนเทเตปะทา
ขีนะปะทาขีนะนิกัตตวานรพันตเท
ปะทาขิเน
เนี่ยสาธุสาธุ นึกถึงนะญาติโยมพระเดชคุณพ่อ นึกถึงอาจารย์เบียร์คนตึงธรรมเนี่ยผู้โด่งดังเนี่ย มีคนถามว่าโอ้ยควันขาวควันดำนี่มันเป็นลักษณะมีบุญมีบุญบุญ มันจะเกี่ยวอะไรมันว่าอย่างนั้นมันมีควันมันมีเตาแก๊สไหมมันก็มีควันนะนะ อันนี้อาจารย์ออสคนตื่นควัน อันนั้นเบียร์คนตื่นธรรมนะ เออมันไม่เหมือนกัน ตุลุงนิมนต์
ตามตามปกติแล้ว การหล่อพระ ควรจะบ่เกินสี่องค์ห้าองค์แต่เราเนี่ยจะทำหนักที่สุดคือครั้งละสิบห้าองค์ คณะไหนก็บ่เคยรับมีแต่คณะที่นี่ที่เดียวที่มารับงานของเรานี่ก็คือ รอบละสิบห้าองค์ รอบละสิบห้าองค์นี้พระของเราตะกี้ได้คุยกับช่างจะขอ ขอเอาขึ้นฐานชุกชีก่อนวันสงกรานต์ อ่าวันสงกรานต์นี้จะพยายามให้ขึ้นจนได้หมดทั้งหมดสี่สิบห้าองค์ อ่านะก็เลยว่าจะในนั้นดีบดีเราได้สมโภช ในช่วงสงกรานต์ก็ได้ นะก็ขอบอกให้ญาติโยมได้รับทราบกันไว้ล่วงหน้า และขอแจ้งให้อันหนึ่ง ครั้งต่อไปนี้ยังจะใหญ่กว่านี้เพราะอาตมาจะรอทีเดียว เพราะตอนนี้ไปสร้างเจดีย์อยู่ที่ลำพูนองค์หนึ่ง และอาตมาก็จะได้บรรจุพระพุทธรูปหน้าตักเก้านิ้วเนี่ยทั้งหมดเก้าสิบเก้าองค์ ประเดี๋ยวนี้ได้คุยกับช่างตะกี้ช่างจะมาหล่อฮื้อในวันที่เก้า วันที่แปดหรือวันที่เก้ามิถุนาเนี่ย จะหล่อกันที่นี่จะหล่อที่วัดเฮาวัดพระธาตุศรีจอมทองนั่นนะเป็นพระสิงห์เหมือนกันหมดเลยทั้งหมดเก้าสิบเก้าองค์จะเอาใส่บรรจุในพระเจดีย์ พระเจดีย์พระธาตุหริภุญชัย จำลองพระธาตุหริภุญชัยสร้างมาแล้วเกือบเสร็จแล้วตอนนี้นะเกือบเสร็จแล้วอาตรงกรรมก็ได้จะโชว์ภาพหน่อย
สร้างที่ไหน สันประสัก สำนักนวลชวีสันประจักษ์ลำพูนกะ ลำพูนลำพูน อำเภอเมืองนะครับ สันประสัก เคยแล้วตะลอนตะลอนไปเทศแถวนั้นนะ <laughs> ก็สันประสัก อะไรท่านเจ้าคุณศรีว่าเวลาทำมันอย่างไผ่บ่เคยหูไม่ได้บอกไผ่ เสร็จแล้วถึงจะบอก ให้ทุกคนทึ่ง เล็กๆไม่ ใหญ่ๆต้อง ศรีศิลปาจารย์เนี่ย ในในอ่างพ่อเนี่ย จะได้
ขึ้นเมื่อวันที่ วันที่เท่าไหร่นะ เริ่มสร้างเมื่อวันที่ ทอดกฐินนะทอดกฐินปีที่แล้ววันวันปิยมหาราช
อ๋อเสาสามตุลา
ยี่สิบสามตุลาจนถึงตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว มีมันอยู่ตรงนี้ก็ไปบรรจุหมดทั้งหมดเก้าสิบเก้าองค์ พระศรี กำลังทำแท่นสแตนเลสวางอยู่นั้น
เก้านิ้ว โลกุตตรธรรมเก้า
เอาตรงไป ไอ้เฮ้ยว่า ว่าเฮ้ยอยู่ไหน เอามาเอาพรมน้ำไปเอาตะลุงแหวงไปพรม อืม เอาตะลุงไป อืม ไปแล้ว เอาเถอะเอาเลยอนุญาตหมดเลยทุกคนเลย เอาไปเลยเอาไป คุณเลย ขอขอประกาศประชาสัมพันธ์นะใครว่างๆ อยากจะไปใส่บาตรไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่สำนัก ไม่ใช่นวลสวี อวดหู เออ เออเนี่ยสำนักที่ เออไม่ใช่ ที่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 ถ้ำบัวตองถ้ำบัวตองณวันที่สิบ สิบห้า เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงยี่สิบห้าเนี่ยอาตมาไปจัดปริวาสที่นั่นนะใครจะไปร่วมด้วยก็ไปจะไปใส่บาตรทำอาจจะอาจจะเป็นเจ้าภาพอาหงอาหารอะไรก็ได้เพราะพระเรายังไม่รู้ว่าทั้งหมดกี่รูปนะเพราะวันนี้กำลังเริ่มรับพระเข้าวัดนะ อันนี้ก็ไปที่แม่แตง ที่อาตมาหนีไปตอนหัวค่ำทุกวันเนี่ยก็ไปที่แม่แตง อ่า อ่าใครอยากจะไปร่วมบุญไปทำอะไรได้เลยทั้งน้ำทั้งอะไรเมื่อวานนี้แม่ชีจอยเอาน้ำไปถวายหนึ่งลำรถ นะแม่ชีจอยเอาน้ำไปถวายหนึ่งลำรถ แล้วก็อาตมาก็เอาข้าวเอาอาหารไปถวายพระ ที่อยู่นะ ตอนหัวค่ำ ใครอยากจะได้บุญไป จะมีพระธรรมเทศนาทุกวันทั้งเช้าทั้งเพลทั้งเย็นเหมือนกับวัดพระธาตุศรีจอมทองทุกอย่างเราทำเหมือนแบบนั้นนะเหมือนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ทำมาไว้เป็นตัวอย่างให้พวกเราได้ทำตาม ก็ให้ไป ได้เลย อืม ต้องเอาเต็นท์ไปด้วยนะไปนอนนะ อืม อืมเอาเลย ระวังนะเอาเต็นท์ไปกลางระวังหมูป่านะหมูป่า หมูป่ามีเยอะ อ่า หมูป่าเยอะ อยู่ในป่าในอุทยานอันนั้นในเขตอุทยานตอนนี้เขากั้นเขตไว้ให้อาตมาละเพิ่งไปปัก ปักหมุดปักอะไรมาเมื่อ ประมาณเดือนที่แล้วนะ อืม ไปตอนนี้เลยก็ได้ เมื่อเช้านี้เขาเป็นทหาร นี่ทหาร อืมอันนี้ อ่าเป็นเสร็จพิธีเนาะ ลุงเนาะ รอบนี้
อ้าวศรัทธาญาติโยมจะไปโปรยก็ไป จะจะปั่นปอนเสกฮืออ้าวไป พุทโธ <laughs> เดี๋ยวกันนะ <coughs> เป็นดีใจเกิดปีติ รับเป็นเจ้าภาพสร้างหนึ่งองค์เก้าหมื่นบาทและก็รับเป็นเจ้าภาพ บูรณะพระเจดีย์แถมทั้งปิดทองทั้งทุกอย่าง แถมหนึ่งหมื่นบาท รวมเป็นหนึ่งแสนบาท ก็ขอขอบคุณและอนุโมทนา ตระกูล ปุรานิธิ สององค์
อ่าสอง
สองเก้าสิบแปดเป็นแสนแปดหมื่น ขออนุโมทนาคุณแม่พรทิพย์รตการ
คุณดุษฎีโรจการ
คุณทศดีรตการ ก็สองแม่ลูก
สององค์
รับไปองค์ละลูกเออลูกละเอ้ยรับไปท่านละละองค์ ก็เป็นจำนวน หนึ่งแสนได้ สองเก้าสิบแปดสามสี่แสนแปดหมื่น และก็คุณ
คุณสมศรี
คุณสมศรี หนึ่งองค์
คุณสมศรีน้องของคนศรีจันทร์นี่แหละ พี่สาวพี่สาว
พี่สาวพี่สาว
พี่สาวคุณศรีจันทร์
พี่สาวแถมหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งองค์
บ้านนี้ทั้งหมดทั้งครอบครัวทั้ง
แปด ทั้ง
สามพี่น้อง
ห้าองค์
ห้าองค์
ห้าองค์ปัญจขันธะปัญจโอ้พระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยนะพระเจ้าพระองค์ อ่า ปัญปัญจพุทธานะเจ้าห้าพระองค์ อ่าเพราะฉะนั้นเอาลืมเหรอตอนที่จะ อันตอนที่โปรยดอกไม้จะสวดชยันโตเออ เรียบร้อยไปละ ก็แปลว่าอายุวันโทสุขังพระลัง ขอขอบคุณทุกๆท่าน ท่านทำให้สำเร็จได้ก็ขอให้กิจกรรมกิจการที่ท่านทั้งหลายดำเนินปัจจุบันนี้จงประสบความสำเร็จทุกๆอย่างทุกๆประการเหมือนกันทุกๆท่านเทอญ
อนุโมทนาญาติโยมเกิดภพชาติได้บรรลุนิพพานก็พร้อมกันนั่นแหละนะ
อ้าว โอ้ ฮะ มาได้ได้ได้มาทำบุญตอนเนี้ยมา โอ้โหตลอดพระเนี่ยมา ใครจะมาทำบุญมันเกิดมานี่ นะอันเนี้ยเอาเข้าเนี่ย รอพระ